สิทธิ์แล้วถ้าท่านจะโนโหวตก็เป็นสิทธิของท่าน แต่สำหรับผมผมไม่เห็นด้วยครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับอ้าวคุณอารีเพ็ญได้สิทธิ์ครับได้สิทธิ์จับหมายเลขสิทธิ์
ในชุด ในชุดคำถามเดียวกันทุกท่านมีสิทธิ์ตอบได้เหมือนกันหมดนะ
ครับอยากจะตอบที่ว่าเหตุการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อไหร่ว่าจะสงบนะ ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด ถึงปี ห้าสิบสาม นะครับคดีที่เกิดขึ้นมีประมาณ เจ็ดหมื่น คดี แต่คดีเกี่ยวกับความมั่นคงจริงๆนะฮะก่อเหตุของความรุนแรงเกิดจากความมั่นคง เรื่องกระบวนการที่ต้องการไปแยกจริงๆมีประมาณ เก้าพัน คดีนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราดูในภาพรวมบางครั้งก็จะมีเรื่องอื่นเข้ามา มามาพัวพันด้วยนะฮะทีนี้ถ้าถามว่ากี่ปีถึงจะจบผมขอตอบตรงว่าปัญหานี้ปัญหาที่แก้ลำบาก ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้นะอันคำว่าแก้ยากนี่ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้แต่ผมขอให้ว่าใช้เวลาและใช้เวลาและก็ฝ่ายผู้บริหารต้องมีความอดทนอดกลั้นสูงอย่าไปหลงกลตามที่ฝ่ายที่ยุแย่ให้เราในฐานะที่รัฐฐานนั้นก่อเหตุรุนแรงตามไปด้วยนะอันนี้ถ้าเราสโลเรื่องนี้ชะลอเรื่องนี้ผมเชื่อว่าคงก็คงหลายปีแล้วฮะแต่เพราะว่าก็คงประมาณไม่เกินสิบปีนะ
ครับ
ในเรื่องของโนโนนะฮะ
ครับ
ครับ
โหวตโนผมอยากบอกว่าคนที่บอกโหวตโนนี่นะฮะอาจจะมีความรำคาญพรรคใหญ่ๆเขาทะเลาะกัน
ครับ
นะครับทีนี้พรรคเล็กๆอย่างผมนะครับที่ท่านอยากจะออกโหวตโนนะให้พรรคมาตุภูมิก็ยังดีนะ
ครับ
เพราะเราเป็นพรรคกลางๆที่ไม่ทะเลาะกับใคร
โอเคครับ เขาเรียกว่าขิงแก่นะครับยิ่งเผ็ดจริงๆเลยครับเนี่ย
เราเราพร้อมที่จะจับมือกับทุกพรรคนะฮะถ้าหากว่าพรรคนั้น
อ่า
มีความต้องการที่จะแก้ไขปัญหาภาคใต้อย่างจริงจัง และพรรคนั้นต้องการที่จะเชื่อมสัมพันธ์กับประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างจริงใจนะฮะเราพร้อมที่จะจับมือกับพรรคไหนก็ได้ครับ